คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง แบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระที่ สิบสี่ นะคะ ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบนะคะ วันนี้แอดก็จะไหว้ศาลเจ้าที่ที่บ้านที่ชลบุรีนะคะ ศาลตายายศาลพระภูมินะคะ แล้วก็จะถือโอกาสนี้ขอ ขอโชคกับศาลตายายที่บ้านที่ชลบุรีนะคะศาลพระภูมินะคะ ที่บ้านที่ชลบุรีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ขอนานแล้วตั้งแต่ กลับไปอยู่สุรินทร์ก็เพิ่งมีโอกาสได้ขึ้นมาอีก อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสขอโชคจากตายายที่บ้านที่ชลบุรีเลยนะคะ ศาลพระภูมินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะแอดจะไหว้ศาลแล้วนะคะ ตอนนี้แอดก็ได้ไหว้ ศาลตายายกับศาลพระภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ได้จุดธูปขอ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคกับตายายเจ้าที่ที่บ้านที่ชลบุรีนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า นี่นะคะท่านผู้ชมแอดก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคกับ ตายายเจ้าที่ บ้านที่ชลบุรีนะคะตอนนี้เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่า ตายายจะให้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ วันนี้แอดก็ต้องขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel เลยค่ะ แอดมีเลขเด็ดให้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปเสี่ยงทายกันเลยนะคะว่าตายาย เจ้าที่ที่ ชลบุรีจะให้ตัวไหนกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะตั้งกล้องไว้นะคะจะได้ลุ้นไปกันพร้อมๆกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เห็นมาเห็นสองตัวแล้วนะคะ ตัวแรกก็เป็นเลขเจ็ดนะคะ ตัวที่สองเป็นเลขแปดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะคะว่า ตายายเจ้าที่ บ้านที่ชลบุรีจะให้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ
ตกบาทเดี๋ยวมันตกแล้ว
นี่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ ธูปเสี่ยงทายก็ได้หมดแล้วนะคะ เห็นตัวเลขครบทั้งสามตัวแล้วนะคะ ก็เจ็ดแปดหนึ่งนะคะเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ แต่ธูปเหมือนทำท่าจะหักครึ่งนะคะ หักเลขเจ็ดนะคะ ตรงเลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะ ก็ได้มาสามตัวนะคะเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ ตัดเล่นก็จะมีเจ็ดแปด แปดเจ็ด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูเลขธูปเสี่ยงทาย จุดขอศาลตายายที่บ้านที่ชลบุรีนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูตัวเลขของ ตายายเจ้าที่บ้านที่ชลบุรีนะคะ ว่าเป็นตัวเลขที่ชอบเป็นตัวเลขที่ใช่หรือเปล่านะคะท่านผู้ชม ก็พิจารณากันดูให้ดีๆนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่นะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดี ถูกหวยร่ำรวยไปกับตัวเลข ธูปเสี่ยงทายขอ ศาลตายายที่บ้านชลบุรีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ